ยำขนมจีนค่ะวันนี้ กินกับผักเยอะๆ อร่อยดีนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ปลาทูย่างค่ะนำมาแกะก้างออก พอแกะเสร็จแล้วเราก็จะฉีกเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ฉีกให้หมดเลย จะได้ตักทานง่ายๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาปรุงน้ำยำกันเลยค่ะ เริ่มจากใส่พริกป่นลงไป เติมน้ำตาล ผงชูรสค่ะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาค่ะ เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาร้าค่ะ บีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ ปรุงรสเปรี้ยวตามชอบได้เลยค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ต่อไปก็ใส่เนื้อปลาทู ใส่หอมซอยลงไป คนให้เข้ากัน ขั้นตอนสุดท้ายใส่ขนมจีนลงไปค่ะ คลุกส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คลุกให้ทั่วขนมจีนนะคะ สีสันน่าทานมาก เทลงใส่ถาดได้เลย มีผักแก้มเยอะๆ จะอร่อยมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำขนมจีน อร่อยนัวค่ะ